โรคอ้วนคือ โรคอ้วนคือ สภาวะร่างกายที่มีไขมันสะสมไว้ตามอวัยวะต่างๆ มากจนเกินไป รู้ได้อย่างไรว่าอ้วน เราจะรู้ได้จากการหาค่าดัชนีมวลกาย โดยนำน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม หารด้วยความสูงเป็นเมตร การเทียบค่าดัชนีมวลกาย ถ้าหากคุณมีค่าดัชนีมวลกายอยู่ระหว่าง 25-29.9 คุณจัดว่าเป็นคนอ้วนในระดับที่ 1 และหากคุณมีเส้นรอบเอวมากกว่า 90 เซนติเมตรในชาย หรือ 80 เซนติเมตรในหญิง คุณจะมีโอกาสเกิดโรคความดัน เบาหวาน จำเป็นต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกาย แต่ถ้าหากคุณมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 30 คุณจัดว่าคุณเป็นคนอ้วนในระดับที่ 2 คุณเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่มากับความอ้วน หากคุณมีเส้นรอบเอวมากกว่าเกณฑ์ปกติ คุณจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคสูง คุณต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างจริงจัง สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ้วน 1. กรรมพันธุ์ ถ้าพ่อและแม่อ้วนทั้งคู่ ลูกจะมีโอกาสอ้วนได้ถึง 80% แต่ถ้าหากพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งที่อ้วน ลูกจะมีโอกาสอ้วนได้ถึง 40% 2. นิสัยจากการรับประทานอาหาร คนที่มีนิสัยไม่ดีในการรับประทานอาหาร หรือที่เรียกว่ากินจุบกินจิบ กินไม่เป็นเวลา ก็ทำให้อ้วนขึ้น 3. การไม่ออกกำลังกาย ถ้าหากคุณรับประทานอาหารที่มากเกินพอดี แต่มีการออกกำลังกายอยู่บ้าง บางทีก็อาจจะทำให้ยืดเวลาความอ้วนออกไปได้ แต่ถ้าหากคุณรับประทานอาหารที่มากเกินพอดีแล้ว นั่งๆนอนๆ โดยไร้ซึ่งการยืดเส้นยืดสาย ในไม่ช้าก็จะเกิดการสะสมไขมันในร่างกาย 4. อารมณ์และจิตใจ มีบางคนที่รับประทานอาหารตามอารมณ์และจิตใจ เช่น กินอาหารเพื่อลดความโกรธแค้น กลุ้มใจ กังวลใจ บุคคลเหล่านี้จะรู้สึกว่าอาหารทำให้จิตใจสงบ จึงยึดอาหารไว้เป็นสิ่งสร้างความสบายใจ แต่ในทางกลับกัน บางคนที่รู้สึกเสียใจ กลุ้มใจ ก็กินอาหารไม่ได้ ถ้าในระยะเวลานานๆ ก็มีผลทำให้เกิดการขาดอาหารได้ 5. ความไม่สมดุลกับความรู้สึกอิ่ม ความหิว ความอยากอาหาร เมื่อใดก็ตามที่ความอยากกินเพิ่มขึ้น เมื่อนั้นการบริโภคก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจถึงขั้นกินจุ จนในที่สุดก็จะทำให้เกิดความอ้วน 6. เพศ ผู้หญิงสามารถอ้วนได้ง่ายกว่าผู้ชาย เพราะโดยธรรมชาติมักสรรหาอาหารมากินได้ตลอดเวลา อีกทั้งผู้หญิงจะต้องตั้งครรภ์ ทำให้มีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น เพราะต้องกินอาหารมากขึ้นเพื่อบำรุงร่างกายและทารกในครรภ์ และหลังจากคลอดบุตรแล้วก็ไม่สามารถลดน้ำหนักให้ลงมาเท่ากับเมื่อก่อนตั้งครรภ์ได้ 7. อายุ เมื่ออายุมากขึ้น โอกาสที่จะอ้วนก็เพิ่มขึ้น ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ซึ่งอาจเกิดจากการใช้พลังงานที่น้อยลง 8. กระบวนการทางเคมีกับร่างกาย 9. ยา ผู้ป่วยบางโรคนั้นจะได้รับสเตียรอยด์เป็นเวลานานก็ทำให้อ้วนได้ และในผู้หญิงที่ฉีดยาหรือใช้ยาคุมกำเนิดก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกัน การป้องกันความอ้วน การควบคุมอาหาร การควบคุมอาหารคือการที่เราไม่รับประทานอาหารมากเกินความต้องการของร่างกาย ที่จะนำพลังงานเหล่านั้นไปใช้ในแต่ละวัน โดยการหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูง พวกที่มีไขมันอิ่มตัว เพราะไขมันประเภทนี้จะสะสมอยู่ในร่างกายได้ง่าย และเผาผลาญได้ยาก 2. การออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้เราสามารถเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายของเราที่ได้รับจากสารอาหารได้อย่างรวดเร็ว แต่การออกกำลังกายนั้นต้องทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง แต่ละครั้งนาน 30 นาที เพื่อให้ร่างกายของเราได้ใช้พลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกาย วิธีแก้ไขเมื่อเป็นโรคอ้วน 1. ลดปริมาณอาหาร 2. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูง เช่น อาหารจำพวกไขมันอิ่มตัว 3. การนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยให้การเผาผลาญในร่างกายทำงานได้อย่างปกติ 4. การเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกาย 5. การรับประทานอาหารเสริม การใช้อาหารเสริมทดแทนอาหารหลัก บางชนิดผู้ใช้ต้องอ่านฉลากว่าประกอบด้วยพลังงานกี่แคลอรี่ มีสารอาหารครบถ้วนหรือไม่ อาหารเสริมมักเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ ถ้าวิตามินไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้ขาดวิตามินได้ 6. การผ่าตัด การผ่าตัดลดความอ้วนที่นิยมกันมากที่สุดคือ วิธีที่ทำโดยการใช้กล้อง ซึ่งมีอยู่ 2 วิธี ได้แก่ วิธีที่ 1 คือ การผ่าตัดแบบกาสตริกบายพาส การผ่าตัดแบบกาสตริกบายพาส คือการผ่าตัดที่ใช้ตลับลวดแบ่งกระเพาะอาหารออกเป็น 2 ส่วน กระเปาะของกระเพาะอาหารใหม่จะมีขนาดเล็กลง ทำให้รับอาหารไม่ได้มาก วิธีที่ 2 คือ การผ่าตัดแบบกาสตริกเบดดิ้ง การผ่าตัดแบบกาสตริกเบดดิ้งคือ การผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหาร โดยใช้ที่รัดกระเพาะเพื่อปรับเปลี่ยนขนาดของกระเพาะอาหารให้ได้ตามความต้องการ วิธีป้องกันไม่ให้กลับมาอ้วนอีก 1. เชื่อมั่นในความรู้สึกอิ่ม เมื่ออิ่มแล้วอย่าตามใจปาก 2. เลือกอาหารที่มีปริมาณมาก แต่ให้พลังงานต่ำ เช่นอาหารจำพวกกากใย 3. พยายามชั่งน้ำหนักบ่อยๆ และเปรียบเทียบค่าถึงความเปลี่ยนแปลง 4. การควบคุมและลดอาหาร หากทานอาหารมากไปควรลดอาหารให้น้อยลง แต่ไม่ควรงดเป็นมื้อ ให้ควบคุมหรือเลือกอาหารให้เหมาะสม ยึดหลักการทานแค่พออิ่มท้อง แต่ให้พลังงานน้อย อาหารจำพวกแป้งจะถูกดูดซึม และทำให้อ้วนได้ง่ายกว่า และทำให้หิวเร็ว 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำให้เราไม่อ้วนได้ง่าย เพราะพลังงานส่วนเกินจะถูกเผาผลาญเป็นประจำ โรคอ้วนสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย และเกิดจากหลายสาเหตุ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการรับประทานอาหารที่ให้พลังงานสูงเกินความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน แต่ปัญหาเหล่านี้ก็มีวิธีป้องกันและแก้ไข ขึ้นอยู่กับความรู้และการปฏิบัติตนของผู้ที่ต้องการจะหลีกเลี่ยงความอ้วน หรือลดความอ้วน ว่าจะเลือกวิธีใดในการป้องกันและแก้ไขปัญหาให้เกิดผลดีและมีประสิทธิภาพมากที่สุด